สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลข ฮัลโหลฮัลโหล one two three one two three นะครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุก ประจำในวันศุกร์ ที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับ เดี๋ยวขอตอบขอแป๊บนึง รับทราบครับผม นะ โอเค อันนี้นะครับ <laughs> สั่งสินค้าครับ เทียนหอม นะเทียนหอมอโรมานะครับ ถ้าใครจะสั่งเทียนหอมอย่างดี นะครับ ไปจุด กุ้ยนังเสริมดวงชะตาตามตำแหน่งของธาตุก็ติดต่อมาสั่งซื้อกับอาจารย์ได้ นะครับปลุกเสกทุกอย่างเรียบร้อยเป็นมงคล นะครับ อันนี้ต่อ มาพูดถึงในเรื่องของ ถึงไหนเนี่ย14 กุมภา หรือแม่ลืม14 กุมภาวาเลนไทน์เดย์นู่นนี่นั่น นะวันนี้คุณจะต้องมีแต่ความสุขนะครับ วันนี้วันหนึ่งไอ้เรื่องความทุกข์ความเศร้าอะไรก็วางไว้ก่อนไม่ต้องรีบร้อน นะครับเผลอๆเนี่ยนะ FC แฟนคลับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวเดี๋ยวคุณจะมีโชคลาภและความสำเร็จมีความสุขได้ทรัพย์ก้อนโตก็ได้ นะครับเพราะในช่วงสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ 10 ไปจนถึงเนี่ยสัปดาห์นี้ถึง14 15เนี่ยต่อยาว นะครับคุณก็จะมีแต่ความสุข นะไม่เกิน17ครับ หรือ17ไม่เกินนี้นะครับกำลังของดาวจะดีอยู่เพราะหลังจากนั้นไปกำลังของดาวมันจะเป็นอีกบทบาทหนึ่ง มันอาจจะไม่ค่อยดีหรือเต็มที่ถึง ในช่วงของวันที่17นะครับ อันนี้ในดวงชะตาเนี่ยฟ้า กลับเข้ามาก่อน นะพูดถึงในเรื่องของความฝัน สำหรับผู้ที่ฝันในแรม2ค่ำ ความฝันในแรม2ค่ำ จะเป็นจริงใน3วันข้างหน้านะครับ <coughs> เป็นจริงใน3วันข้างหน้า นะแล้วก็มาพูดถึงในเรื่องของตืดความฝัน2วันวันศุกร์ต่อมาดวงชะตาทาง ขวามือดวงโป๊ยหยีสีเขียว นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สามารถทำการมงคลได้ นะครับเพราะฉะนั้นสายโมให้เต็มที่ไปเลยจะประสบความสำเร็จ นะครับ พูดถึงดวงโป๊ยหยีสีเขียวในฐานวันปีเกียงปีเกียงดวงชะตาคุณก็วันนี้ธาตุไม้มีกำลัง นะครับคุณก็จะพบพรรคพวกเพื่อนฝูง เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริม นะครับคนกันเอง นะคนกันเอง <laughs> วันนี้ธาตุไม้มีกำลัง นะครับไม้นะก็ไปก่อเกิดไฟนะให้คุณลุกโชติช่วงชัชวาล นะครับวันนี้เป็น วันกะเอียง นะคนไม้อีกดีนะครับในดวงชะตาวันนี้เพราะฉะนั้นคุณพยายาม หาคนต้นไม้ใหญ่ ซึ่งเปรียบเสมือนต้นโพต้นไทรเป็นที่พึ่งนะครับช่วยเหลือเกื้อกูลให้คุณประสบความสำเร็จ นะ อันนี้ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้าชุดใหม่ ประจำในวัน ศุกร์นะครับมีทรัพย์มากสาหัวใหม่ในวันศุกร์อยู่สุขเย็นใจ ตัดผมใหม่ในวันศุกร์จะมีลาภ ตัดเล็บวันศุกร์มีโภคทรัพย์ทาน้ำมันในวันศุกร์จะเสียทรัพย์ ในดวงชะตา นะครับต่อมาเดี๋ยวจะมาถึงเสี่ยงเซียมซีนะประจำวันกันอย่างรวดเร็ว <coughs> ให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน เดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จ สาธุใครจะเสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง นะครับบ่วงสื่ออยู่อีปัง สมหวังในทุกประการ ได้เซียมซีใบที่27นะโชคชะตาท่านในช่วงนี้เปรียบเสมือนช่วงเวลาหญิงและชายนะครับซึ่งมีความรักที่ดีต่อกัน นะวันนี้ทั้งการงานการเงินมีความสุขครับ พูดถึงสิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้ก็จะสมหวังสมความปรารถนานะครับ มาพูดถึงในเรื่องของความรัก นะคุณก็จะมีความสุขอารมณ์หมายที่ดีนะครับ การธุรกิจค้าขายเจรจาติดต่อสื่อสารราบรื่นดีได้รับผลตอบแทนที่ดีนะครับ พูดถึงในเรื่องของการสมัครงาน คุณสามารถหางานทำได้ไม่ยาก พูดถึงในเรื่องของคะแนนสอบค่อนข้างดีมากนะครับ <coughs> มาพูดถึงดวงชะตาสุขภาพถามถึงอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ นะ ท่านต้องรักษาให้ถูกทางนะครับมีโอกาสหายโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรคทาง เพศสัมพันธ์แล้วก็โรคบริเวณหน้าอก ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงในดวงชะตา นะครับ นะโอเคนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ นะช่วงนี้เนี่ยงานก็เยอะนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะ FC แฟนคลับที่ติดต่อมาดูดวงชะตากับอาจารย์ทุกๆคน นะครับบางคนก็มาดูฮวงจุ้ยออนไลน์นะครับส่งรูปนู่นนี่นั่นคลิปวิดีโออะไรไหมอาจารย์เยอะแยะครับ <laughs> นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอาจารย์จัดและแนะนำให้คุณไปโดยเต็มที่ครับ นะครับบ้านใครบ้านมันดวงใครดวงมันจัดอย่างเต็มที่ไปเลย นะอันนี้เข้าสู่ยุคที่9แล้วตั้งแต่4 กุมภา 6 7นะครับแต่ในดวงชะตาเนี่ย นะที่ผ่านมาชีวิตดวงคุณก็จะดีขึ้นราบรื่น นะ และถ้าในเดือนนี้เนี่ยนะครับ ใครมีลูกชายคนโตยกมือขึ้นลูกชายคนโตจะมีความสำเร็จ จะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาในบ้านของคุณ นะครับแต่สุขภาพของผู้ใหญ่ในบ้านโดยเฉพาะ คุณแม่ก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วย นะครับในดวงชะตา นะส่วนลูกสาวคนโตนะครับก็ถือว่าดีจะมีโชคและความสำเร็จด้วยเช่นกัน นะ อันนี้ต่อมาพูดถึงดวงตามวันเกิดพูดถึงในเรื่องของสีที่ควรเว้นให้เว้นสีดำดำไม่ดีนะครับ สีที่ดีประจำวันก็จะมีสีฟ้า สีชมพูสีเหลืองสีเขียวเป็นต้นสีที่ดีที่สุดในวันนี้เลย ก็คือสีชมพูนะครับชมพูดีสุดที่ที่ดีคือตะวันออกเฉียงใต้ที่ที่ดีคือตะวันตกเฉียงเหนือในดวงชะตา นะครับ อันนี้ต่อมาตัวเลขนำโชคก็จะมีเลข2 3 4 2 3 4แต่เลขที่ออกนะ พูดถึงคนเกิดวันศุกร์ครับ คนวันศุกร์เจ้าชะตาจะเป็นคนที่มีความพิถีพิถันในการแต่งเนื้อแต่งตัว ดูแลตัวเองดี นู่นนี่นั่นพูดดีก็ได้พูดร้ายก็ไม่เสียหาย นะครับเพราะว่ามี ผู้ใหญ่ช่วยเชื่อถือในคำพูดของคุณ ฐานะทางด้านการเงินก็จะดีขึ้น นะ <coughs> เสียงแหบเสียงแห้ง กินโกปีร้อนก่อนนะหมอหนูไอนะ หนูไอ พอดีหมอ ไปหาหมอบอก ให้งดกิน <laughs> ให้งดกินเย็นครับโอ้โหหนูก็ไม่รู้จะทำไง นะเป็นสิ่งที่หนูชอบมากที่สุด ลำบากใจนะบางทีแล้วก็พยายามกินร้อนกินไม่ได้กี่วันเราคอยดูเถอะ2-3 วันแล้ว <laughs> ดื้อกับหมอนะ อันนี้ต่อมา คนเกิดในวันอาทิตย์นะครับให้ระวังในเรื่องของปัญหาทางสายตาปวดศีรษะบ่อยความดันโลหิต นะครับระบบเลือดนู่นนี่นั่นโรคหัวใจต้องระวังนะครับ พูดถึงคนเกิดในวันจันทร์ นะเพราะความประณีตเรียบร้อยของเจ้าชะตาเนี่ยทำให้คนรอบข้างให้ความเกรงอกเกรงใจและศรัทธา นะครับดี ต่อมาคนเกิดในวัน อังคารอังคารขยันแล้วรวยครับเพราะเป็นสี นะเพราะความมุ่งมั่นตั้งใจของเจ้าชะตาส่งผลได้รับรายได้โชคลาภเข้ามา คนวันพุธกลางวันก็ดีครับหลักทรัพย์เงินทองสัญญาข้อตกลงเจรจาเป็นไปในทิศทางที่ดี นะครับคุณก็ได้สัญญาได้ เงินค่าเช่านู่นนี่นั่นมาก็ 7-8 แสนนะเยอะนะของชาวราศีกันย์เนี่ย นะครับ ได้เยอะ นะ ต่อมาชาว คนเกิดในวันเสาร์ถือว่าเจ้าชะตาอาจจะเหน็ดเหนื่อยเรื่องปัญหาเก่าๆนะครับซึ่งมีเข้ามานู่นนี่นั่นนะ ก็ต้องระมัดระวังนะครับคนวันพฤหัสบดีดีครับ นะผู้ใหญ่ไว้ใจคุณเต็มที่นู่นนี่นั่นทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะ ต่อมาคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับในเรื่องของความคลั่งไคล้ศรัทธาในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ย นะครับก็ต้องระวังนิดนึงคุณต้องหาที่มาที่ไปให้พบ นะเวลาคุณไปเช่าบูชาวัตถุมงคลอะไรมามันต้องมีที่มาที่ไปใช่ไหมถ้าคุณรู้ที่มาที่ไปไม่มีปัญหาหรอก นอกจากคุณไม่รู้เนี่ยนะอย่างเช่นศาลตี่จูเอียะเนี่ย บางที มีคนให้อาจารย์มาดูฮวงจุ้ยก็เห็นศาลอาจารย์ก็ถามข้อมูล บางคนบอกไม่รู้เหมือนกันเขาตั้งยังไงนานแล้วตั้งถูกไม่ถูกไม่รู้ แล้วหนูจะรู้ไหม <laughs> หนูก็ต้องมานั่งเสี่ยงทาย นะ อันนี้ต่อมา <coughs> มาพูดถึงอันนี้ครบแล้วนะครับมาถึงปรากฏการณ์ผ่าดาวทูได้ดี ได้เวลาสนุกแล้วสินะครับวันนี้เป็นวันแห่งความรักนะ จะดูในเรื่องของความรักอย่างเดียว นะครับนะความรักแต่ละคนเป็นอย่างไรอายาอายา นะ วันนี้ดาวพระราหูเสียอังคารก็ยังเสีย พุธ เดี๋ยวก่อนนะก่อนนึกก่อนตืด คนเกิดปี 2517 ย้ำนะ คนเกิดปี 2517 ไม่ว่าชายหรือหญิง คุณระวัง สี่ เนี่ยแหละ 4-5 วันเนี้ย นะครับคุณจะมีหมายศาลมาที่บ้าน นะต้องระมัดระวังนิดนึงเอกสารสัญญาคดีความ หรือจะมีอะไรที่ติดต่อมาหาคุณ นะครับอันนี้ 100% เลยคุณต้องระวังนะครับดวงใคร ดวงใครโดยเฉพาะคนปี 17นะ อันนี้เพราะฉะนั้นต้องระวังนิดนึงเอกสารสัญญาคดีความตั้งแต่ช่วงเที่ยงเป็นต้นไป นะครับช่วงเที่ยงต้องระวังนิดนึงเป็นพิเศษนะ อันนี้ ก็ครบแล้วนะครับ <coughs> ช่วงเที่ยงนะเพราะฉะนั้นอีกอย่างหนึ่ง เวลาถ้าคุณจะพูดคุยคุณจำไว้นะถ้าคุณติดต่อธุรกิจกับคนจีน นี่คุณจำไว้เลยนะทั้ง12ราศีเนี่ยนะติดต่อธุรกิจกับคนจีนหรือคนไทยซื้อเชื้อสายจีน เขาจะมีความเชื่อเขาและเขาจะถือกัน ช่วงเช้าหรือช่วงเช้าเช้าสายๆเนี่ย ห้ามพูดเรื่องเงินครับ ห้ามพูดเรื่องเงิน ห้ามทวงเงินนู่นนี่นั่นอะไรห้ามพูด หยิบยืมห้ามพูดเพราะว่ามันไม่ดี แต่ถ้าคุณจะพูดให้คุณพูดช่วงหลังเที่ยงไปแล้วดีที่สุด พูดคุยสารพัดเรื่อง รายรับรายเรื่องเงินต่างๆนานาเนี่ยนะหลังเที่ยงไปคุณค่อยพูดแต่ช่วงเช้าห้ามเลยนะครับถ้าคุณดิวติดต่อธุรกิจกับคนจีนอยู่เนี่ยเดี๋ยวเขาจะไม่พอใจคุณเดี๋ยวพวกเขาอาจจะยกเลิกสัญญาหรืออาจจะไม่ค้าขายกับคุณก็ได้อันนี้ต้องระวังนิดนึง นะครับ ต่อมา เราพูดถึงตามปฏิทินฤกษ์ยามของจีนนะครับ12เกียง นะ เซ้งซิวคายนะครับในดวงชะตา14 กุมภาวันวาเลนไทน์ นะวันนี้เป็นวันเสือครับโอ้โห เสือ <laughs> เสืออะไรเนี่ยเสือไม้ครับ เสือไม้ธาตุไม้ ในดวงชะตาก็ วันนี้ไม่เหมาะกับการขุดบ่อน้ำเดินเรือ วันนี้จำไว้นะ คลองแสนแสบหรือเดินทางข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับห้ามลงน้ำเด็ดขาดเว้น1วัน โดยเฉพาะ คนปีลิง นะไม่ควรเพราะมันไม่ดีนะในดวงชะตาของคุณตกน้ำตกท่าคุณเคยเห็นลิงตกน้ำไหม ไม่ดีนะครับดวงชะตา วันนี้หญิงมีครรภ์ห้ามกระทบประตูเตาไฟ วันนี้เหมาะกับกิจกรรมรับตำแหน่งขอบุตรตั้งเสาตั้งคานขุดดินฝังศพซ่อมแซม แต่งงานแล้วก็เดินทางได้ แต่เดินทางทางบก นะครับทางบกดีที่สุด นะอากาศก็ไปได้ แต่ระวังน้ำ <laughs> เครื่องบิน บินบนบกโอเคบนบกนะ แต่ถ้าบินผิวน้ำก็ต้องเสี่ยงนิดหนึ่งต้องระมัดระวัง ทิศมงคลคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือทิศโชคลาภคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ นะครับช่วงเวลาที่ดีก็คือ ตี 3ถึงตี 5 11 โมงถึงบ่ายโมงนะครับ 1 ทุ่มถึง 5 ทุ่ม นะ สีเสริมประจำวันก็คือเขียวอ่อนเขียวเข้ม สีโชคลาภก็คือขาวเทาทองนะครับในดวงชะตา โอเค อันนี้ตามปฏิทินแล้ว นะเดี๋ยวต่อมามาเริ่มต้นที่ราศีจากเริ่มชาวลัคนาราศีเมษ <coughs> คนเมษเนี่ยดวงคุณเนี่ย ความรักลืมเดี๋ยวก่อนต้องความรักความรัก ความรักความรักเจ้าค่ะจู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัวไม่ดีนะของคุณเนี่ย คู่ วินาศเนี่ยมันเสียหายอยู่แล้วสุขเสียความรัก โอ้เหมือนคงบวง <laughs> ไม่ดีในดวงชะตา ความรักลึกลับซับซ้อน ไม่ว่าคนที่มีคู่แล้วหรือยังไม่มีคู่ นะครับแต่ถ้าคุณยังเป็นคนโสดนะ ถ้าคุณมีใครเข้ามาเกี่ยวพันในช่วงนี้คุณจำไว้เลยนะ เขามีอีกคนหนึ่งอยู่คุณกำลังถูกสวมเขาควายใหญ่ๆเลยนะ เพราะฉะนั้นความรักคุณยังไม่ค่อยดีของชาวลัคนาราศีเมษ นะครับในดวงชะตา แต่ถ้าคนที่มีครอบครัวแล้วระวังเลิกลาหย่าร้างนะครับ ต่อมาชาวราศีพฤษภ คนพฤษภสุขเป็นลาภะ บุคคลใดสุขเป็นลาภะดี คุณดิวติดต่อเจรจา มันจะราบรื่นโดยง่าย โดยเฉพาะกับเพศตรงกันข้าม นะครับและดาวพฤหัสบดีทับคุณคุณก็มีโอกาสในเรื่องของความรักที่ดี คู่ของคุณซึ่งเคยไปทะเลถลายแต๊ดแต๊ดแต่ที่ไหนก็จะกลับมานะครับดวงชะตาคุณเรื่อง ถ้ารอคนรักเก่าใหม่ก็มีโอกาสกลับเข้ามานะครับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกใคร ในเรื่องของความรักนะในดวงชะตา ต่อมาชาวราศีเมถุน คนเมถุนเนี่ยความรักยังไม่ค่อยดีเพราะดาวคู่ครองปัตตนิวินาศ คนที่มีครอบครัวแล้วก็เราระวังการทะเลาะเบาะแว้งเลิกราหย่าร้าง คนที่ยังโสดก็โสดไปก่อนครับ ยังไม่ต้องจริงจังอะไรมากมาย ดวงชะตาชาวราศีเมถุนเนี่ยคุณจะพลิกฟื้น แบบโอ้โห สุดๆนะ บางคนบอกเอ๊ะพฤหัสมาทับทำไม ทับไม่ ครบ12 เดือน ไม่กี่เดือนแล้วไปตรงนั้นอีก แล้วกลับมา ขาดทุนบางคนบอกขาดทุนทับไม่ครบปี มันไม่ใช่ นะเพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนเนี่ยคุณเนี่ยปีนี้จะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะคู่ครองคู่มิตรหุ้นส่วนนำพาช่วยเหลือครับ เพราะฉะนั้น13พฤษภาหรือตีซะ14พฤษภาไปก็ได้ นะพระอาทิตย์เบิกอรุณตอนเช้า14พฤษภา โอ้ยฝุ่น นะ ความรักของคุณในช่วงนี้ยังไม่ดีนะครับแต่ต้องระวังไว้ก่อน ต่อมา ชาวราศีกรกฎ คนกรกฎเนี่ยนะมรณะครับ คือก็ดีนะ คือถ้าใครราศีกรกฎเนี่ยถ้าคุณมีคู่ต่างชาติ ลูกครึ่งหรือถ้าคุณยังดีอยู่สาธุแสดงว่าคุณทำบุญมาดีคุณรอดพ้นปลอดภัย นะครับแต่คนที่มาดูดวงชะตาอาจารย์เนี่ยหลักสถิติเนี่ยนะ เขาเรียก <laughs> ขุมนรกบัดซบ <laughs> ที่เขาเล่าให้ฟังโอ้โหมันเป็นอะไรซึ่ง ใช่เหรอ อย่างนั้นเลยใช่ไหม <laughs> เนี่ยกิเลสตัณหาต่างๆนานา นะเพราะฉะนั้นความรักชาวราศีกรกฎคุณยังไม่ดีนะครับ นะเพราะฉะนั้นก็ไปลุยในเรื่องงานดูแลระวังในเรื่องของงานให้ดีนะครับ ต่อมาชาวราศีสิงห์ อายา คนสิงห์เนี่ยดวงชะตาคุณเสา ก็ยังไม่ดี นะครับลูกผีลูกคนนะ ปีนี้ลูกผีลูกคนนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังนิดนึงอย่าลุ่มหลงมัวเมา คุณห้ามหลงนะ คนสิงห์เนี่ย หลังพฤษภาห้ามหลง ถ้าคุณหลงคุณตกนรกเลยคุณจะถูกหลอก จนหมดตัวนะแต่ถ้าคุณ ไม่หลงไหลอันนี้โอเค ให้เขามาหลงคุณนะดีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องนั่นหน่อยนึงนะแต่ความรักของคุณในช่วงนี้ นะครับต้องระมัดระวังนะอย่าเพิ่งให้ใจไปเต็มที่ต้องดูดูไปก่อนนะครับ ต่อมา <coughs> คนราศีกันเนี่ยคนลัคนาราศีกันเนี่ย ราหูเล็งนะครับเมื่อกี้สิงห์เสาเล็งนะมันก็อยู่ด้วยกันเนี่ยกลับไปกลับมาอยู่เนี่ยแหละนะคนลัคนาราศี กันเนี่ยราหูอยู่แต่ดาวปัตตนิอยู่โสภะ เขาเรียกคู่บุคู่บุญคู่เวรคู่กรรม นะเดี๋ยวเสามาก็ไอ้ยา <laughs> เดี๋ยววันนี้หลบกันไม่พ้น เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังอย่าใช้อารมณ์นะครับ ค่อยไปค่อยไปค่อยเป็นค่อยไป ความรักคุณก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นก็ไม่ค่อยดีนะในช่วงนี้ของชาวราศีกัน ต้องระมัดระวังแต่ก็มีโอกาสที่จะพูดคุยนะครับกลับมาพูดคุยกันอยู่นะ ต่อมา ชาวราศี ตุล คนตุลพินทุบาท แหมพูดถึงตุลนะ <laughs> ไม่รู้หนูไม่รู้หนูไม่รู้อะไรทั้งนั้น นะคนตุลก็อะไรนะ ลวิภูมะทั้งโสราปัญจะแก่ลัคนาพุธ9จันทร์กับชีวาเป็น8สุข7อาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์โอ้โหหนูใช้บ่อยมากร้อนอกร้อนใจร้อนรุ่ม ร้อนอกร้อนใจร้อนรุ่มมันก็อยู่ตรงกันข้าม ความรัก นะปัตตนิหุ้นส่วนคู่มิตรคู่สัญญาเจรจา มันหมดได้หมดอะร้อนอกร้อนใจ ถ้าในเรื่องของความรักคุณก็ยังไม่ค่อยดี สุขภาพร่างกายก็ต้องระมัดระวัง นะครับบางทีผู้ใหญ่อาจจะ ไม่ มรณะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ใช่ไหม นำเสนอโครงการงานโปรเจกต์ผู้ใหญ่ก็งึกงึกงักงัก <laughs> ก็ว่าไปนะโอ้โหเราก็ทำซะเต็มที่เลย นะ เดี๋ยวไม่เป็นไรเริ่มให้ใจเย็นใจเย็น <coughs> ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยนะครับการเงินพูดถึงเรื่องเงินเนี่ยสำเร็จความรักก็สำเร็จใน2เดือน นะครับไม่ใช่คนแยกนะ <laughs> ความรักยังไม่ดีแยกก่อน เขาเรียกว่าค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องจริงจังนะครับก็คือเหมือนกับดูดูไปก่อน นะหลังพฤษภาไปก็ถือว่าดีนะครับ คือคู่มิตรหุ้นส่วนให้การช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดี ของชาวลัคนาราศีตุล จะมีเงินนะครับใน2เดือนนี้ แต่ถ้าโดยเฉพาะช่วงนี้ถ้าเร็วสุด ก็เนี่ย17 18ไม่เกินนี้ นะครับ ไม่ใช่ทุกคนนะไม่ใช่ทุกคนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงใครก็ดวงของคนคนนั้น นะครับแต่ถ้าดูแล้วมีคนจะเป็นเศรษฐีอยู่นะครับที่เอาดวงมาให้อาจารย์ดูจะเป็นเศรษฐีนะ <laughs> ต่อมา ชาวลัคนาราศี พิจิก คนราศีพิจิกความรักเพื่อรหัสเล็งดีครับไม่มีปัญหาครับ คนรักเก่าใหม่กลับมาขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกใคร คุณก็ต้องเลือกคนดีๆเลือกคนซึ่งดูแล้วดูเป็นคนดีอะไรเป็นผู้เป็นคนดีอะไรเงี้ยถือว่าใช้ได้ นะครับในดวงชะตาหาความรักดีนะครับ ต่อมา <coughs> เดี๋ยวก่อนถึงธนูก็กินโกปีก่อน นะเจีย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 โกปี เจียเต้ นะ เจียปึงเจียมวย <laughs> แต่บางทีบางคนที่ไม่ดีเขาเอาคำพูดไปล้อเลียนคนจีนมันก็ไม่ควรนะ นู่นนี่นั่นเนี่ย <coughs> ต่อมา พูดถึง คน อ๋อธนูพูดไปยัง <laughs> ธนูความรักอายาไม่ดีชาวนัง ความรักไม่ดีพฤหัสเสียอยู่ยังคุณไม่ต้องพระอังคารอะไรอย่างงี้โอ้โห ยังไม่ดีนะครับในดวงชะตา ต่อมาชาวลัคนาราศี มังกร คนมังกรดาวพระจันทร์เดินเร็วฟ้าความรักคุณ ก็คือไม่ได้อะไรมากมายนะ ในดวงชะตาพฤหัสยังดีอยู่เพราะฉะนั้นความรักยังโอเค ดวงชะตาคุณยังเป็นปฐมเกณฑ์อยู่นะครับ ถือว่าดีความรักยังดีอยู่นะ ต่อมาชาวราศีกุมคนกุมก็เป็นปฐมเกณฑ์นะแต่เสาทับอึดอัดทุกข์ใจขมขื่น ก็ต้องระมัดระวังนะครับอย่าใช้อารมณ์คนที่มีครอบครัวแล้วก็ต้องดูนิดนึง นะคนที่ยังโสดก็ โสดอยู่ก็ ยังอะนะ <laughs> อย่าพึ่งเลย ใจเย็นปี2ปีคุณดูไปก่อนเรียนรู้นิสัยใจคอไปก่อน นะครับเพราะมันเป็นบาปประเคราะห์ มันหลงอะหลงแล้วตกนรก ต่อมาชาวราศี มีนคนราศีมีนดวงชะตาก็ ความรักก็ยังดีเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร หลังพฤษภาไปโอ้โหดวงวิ่งกระฉูดเลย นะถือว่าดีมากของชาวราศีมีนนะความรักยังไม่ค่อยดีเต็มที่ ค่อยเป็นค่อยไปนะของชาวราศีมีนนะครับ โอเคนี่ครบแล้วทั้ง12ราศี ท่านไหนสนใจดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียด ก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ